Sport108 จบประเด็นมองมาโน่เลือก 3 แข้งอายุเกินลุยซีเกม มีรายงานว่ามาโน่โพกิ้งได้เลือก 3 แข้งอายุเกินที่จะไปลุยศึกซีเกมที่เวียดนาม ปรากฏว่ามีรายชื่อดังต่อไปนี้ กวินธรรมสัจจานันท์วีระเทพป้อมพันธ์และวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ Sport108 จะพาทุกท่านมาเจาะลึกว่าการได้ 3 คนนี้มาร่วมทีม จะทำให้ช้างศึกชุดซีเกมเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ตองถ่ายทอดประสบการณ์ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมมีชื่อของตองกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูวัย 32 ปีจากการท่าเรือ เนื่องด้วยฟอร์มการเล่นที่อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้ว รวมถึงตำแหน่งผู้รักษาประตูนพพลละครพลกับเกียรติพลอุดมก็ทำหน้าที่ได้ดี นั่นก็เพราะว่าตองมีความเป็นมืออาชีพสูงมาก ระเบียบวินัยการดูแลตัวเองถือว่าดีเยี่ยม เขาสามารถถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับน้องๆภายในทีมที่อยู่ในวัยหัวเลี้ยวหัวต่อทำอย่างไรถึงจะได้ไปเล่นที่ยุโรปหรือญี่ปุ่น บางทีมาโน่อาจไม่ได้ส่งกวินลงเล่นทุกเกม เชื่อว่าน้องๆจะต้องได้รับโอกาสอย่างแน่นอน โดยมีพี่ตองคอยให้คำปรึกษาและเป็นแรงบันดาลใจ อย่างไรก็ตามเมื่อจบรายการนี้ ทัพช้างศึกคงต้องหานายทวารมือหนึ่งอีกครั้งในศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่อุซเบกิสถาน วีระเทพเป็นมากกว่ากองกลาง นี่คือมิดฟิลด์ระดับท็อปของทีมชาติไทย มีสไตล์การเล่นที่หาตัวจับยาก เขาคอยบัญชาเกมอยู่หน้าแผงกองหลัง ด้วยลูกจ่ายที่แม่นยำ จะทำให้ทีมชาติไทยได้เปรียบอย่างมาก อย่างไรก็ตามเจ้าเตอร์สามารถขยับไปเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟได้ หลังจากเคยเล่นตำแหน่งนี้มาแล้ว ในศึกฟุตบอลอาเซียนคัพรอบชิงชนะเลิศนัดแรกที่พบกับอินโดนีเซีย เจ้าตัวต้องมารับบทบาทกองหลังจำเป็น เมื่อเอเลียสดอลเลาะได้รับบาดเจ็บในนาทีที่ 39 วีระเทพสามารถเล่นกองหลังได้อย่างเนียนตา เข้ากับระบบมาโน่ได้เป็นอย่างดี ที่ต้องบิวอัพเกมจากแดนหลัง นอกจากนี้หากดึงผู้เล่นแนวรับคนสำคัญมาใช้งานไม่ได้ วีระเทพน่าจะตอบโจทย์ในตำแหน่งนี้ เพราะด้วยส่วนสูง 182 เซนติเมตร บวกกับทักษะนักฟุตซอลเก่า เขาน่าจะเอาตัวรอดได้ไม่ยากในศึกซีเกมที่เวียดนาม วีระเทพถือเป็น choice ที่น่าสนใจ อยู่ที่ว่าเกมไหนจะเล่นแท็กติกยังไง ยืนกลางก็ดี ยืนหลังก็ได้ วรชิตทีเด็ดแนวรุก ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่วรชิตทำผลงานได้ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ เขาแจ้งเกิดเต็มตัวกับชลบุรี FC ทำให้ BG ต้องทุ่มเงินมหาศาลคว้าตัวไปร่วมทีมในเลกที่ 2 จุดเด่นเลยก็คือทักษะของเขาที่มากพรสวรรค์ สามารถแอสซิสต์และยิงประตูให้กับทีมได้ เจ้ายิมสามารถช่วยน้องๆในตำแหน่งกองหน้าได้ ไม่ว่าจะเป็นธีรศักดิ์เผยพิมาย อนันต์ยอดสังวาน หรือกรวิทยาสา อย่างไรก็ตามการมาของวีระเทพหรือวรชิตอาจทำให้น้องๆในแดนกลางต้องแย่งตำแหน่งตัวจริงกันมากขึ้น ดาวรุ่งเหล่านี้มีคิวทำศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถาน อิรฟานดอลลอเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำได้ดีมากในศึกดูไบครับ ก็ต้องรอดูว่ามาโน่จะบริหารจัดการยังไงในศึกซีเกมครั้งนี้ครับ เป้าหมายในครั้งนี้คือไทยต้องกลับมาทวงบัลลังก์แชมป์ซีเกมให้ได้ หลังจากเคยตกรอบแรกมาแล้วในปี 2019 ในยุคของอากิระนิชิโนะการแข่งขันแบบวันเว้นวันอาจทำให้สภาพร่างกายของนักกีฬาอ่อนล้าได้ว่าครั้งนี้ทีมชาติไทยมีตัวผู้เล่นถือว่าดีกว่าครั้งที่แล้วมาก รวมถึงการที่ดึง2ลูกครึ่งอย่างโจนาธานเข็มดีกองหลังจากโอเดนเซ่ลีกเดนมาร์กและเบนจามินเดวิสกองกลางจากออกฟอร์ดยูไนเต็ดลีกวันของอังกฤษ ซึ่งเมื่อจบซีเกมแล้วทัพU23มีคิวทำศึกชิงแชมป์เอเชียที่อุซเบกิสถานช่วงต้นเดือนมิถุนายน เพราะฉะนั้นหากทำผลงานได้ดีที่เวียดนาม ก็อาจจะส่งผลดีต่อทีมชาติไทยอย่างแน่นอน เพราะว่าทัพช้างศึกต้องเจอเวียดนามกับมาเลเซีย 2 ทีมจากอาเซียนในรอบแบ่งกลุ่มชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ถือเป็นการชิมลางคู่แข่งไปในตัวด้วยครับ